อาชีพอย่างผมมันต้องหล่อ ถึงในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบ เปล่าครับ ผมไม่ใช่นักร้อง มาฟัง เรื่องราว สุขภาพ เบื้องต้น ผมไม่ใช่ดารา สวัสดีครับนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ลาฟอโศกนะครับซึ่ง แต่ผมเป็น โอ้ยผมเป็นนิสิตครับ
ศรีนครินทรวิโรฒนามที่โอโคตกองระบือไปทั่วในสยาม เป็นสีไทยไทยทุกคนยินและยนงามสมนามสถาบันได้พระนามประทานมา
สมเป็นมหาวิทยาลัย คงอยู่คู่ไทยใน
กินเก่งขนาดเนี้ย เพื่อนผมเอง เข้าเรื่องเลยแล้วกันครับ และนี่ดร.สุการดา อาจารย์ผมเอง อาจารย์เนี่ยมอบหมายพวกผมเนี่ย ลดน้ำหนัก และดูเพื่อนผมแต่ละคนสิครับ เห็นดีลอยมาตั้งแต่ไกลเลย
เราจะทำยังไงกับงานลดน้ำหนักกันดีคะ
เราว่านะลดไม่ได้หรอก ดูสิแต่ละคนกินเก่งขนาดเนี้ยแต่จะของหวานเอยอะไรเอยดูสิเรียวเป็นเบาหวานแล้วมั้งเนี่ย
แหมซานช่างกล้าช่างมั่นมาพูดเนาะก็เห็นมากินบุฟเฟ่ต์อยู่ทุกวันเนี่ยช่างกล้าพูดเหลือเกินเลยนะ
อย่าเพิ่งทะเลาะกัน
ช้าก่อน ถ้าลดน้ำหนักมันยาก ไปกินปิ้งย่างกับเราไหม
โอ้ย <laughs> มุกอะไรอ่ะ อืมงั้นเอางี้ป่ะเราก็มาแข่งกันลดน้ำหนักกันไปเลยใครลดได้มากสุดคนนั้นก็ชนะ
วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. เพื่อเปรียบเทียบผลการลดน้ำหนัก โดยใช้วิธีการควบคุมอาหารเพียงอย่างเดียว การออกกำลังกายเพียงอย่างเดียว และการควบคุมอาหารควบคู่กับการออกกำลังกาย 2. เพื่อเปรียบเทียบผลการเปลี่ยนแปลงของสัดส่วนต่างๆ ระหว่างก่อนและหลังการลดน้ำหนัก โดยใช้วิธีการควบคุมอาหารเพียงอย่างเดียว การออกกำลังกายเพียงอย่างเดียว และการควบคุมอาหารควบคู่กับการออกกำลังกาย และอย่าลืมนะคะว่านี่คือการแข่งขันด้วย
จะให้พวกผมแต่ละคนลดน้ำหนัก คงต้องหาวิธีที่เหมาะกับแต่ละคนหน่อยละ
ผมกับเรียวสายกินของจริงโดยเฉพาะของหวานน่ะชอบมาก
ถ้าจะให้ผมเลิกกินเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ต้องลงแดงตายแน่เพราะงั้นออกกำลังกายอย่างเดียวก็แล้วกัน
ส่วนผมกับเบนซ์ตัดสินใจคุมอาหารควบคู่กับการออกกำลังกาย
เพราะคิดว่าเนี่ยคือวิธีที่ดีที่สุดในการลดน้ำหนัก
ให้ลดน้ำหนักจะบ้าเหรอตอนนี้ก็เหลือแต่กระดูกแล้วจะให้ลดอะไรอีกอะ
ก็จริงนะชาภาแต่อย่างไรเราก็ต้องเข้าร่วมโครงการแล้วก็แข่งขันในครั้งนี้นะ
เราจะให้ทำยังไงอะ ให้ไปฝึกร้องเพลงง่ายกว่านะถ้าต้องออกกำลังกายอะ
อืมถ้าอย่างนั้นควบคุมอาหารอย่างเดียวแล้วกัน โอเคไหม
ระยะเวลาของโครงการหรือการแข่งขันครั้งนี้คือ 29 วัน เริ่มตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งเราก็ได้หาข้อมูลวิธีการลดน้ำหนักกันมาแล้วใช่ไหม โดยก่อนจะเริ่มเนี่ย ทุกคนอย่าลืมไปบันทึกน้ำหนักสัดส่วนไว้นะคะ และคำนวณ BMI และแคลอรี่ที่ต้องการต่อวันในเว็บ iammybody.com หลังจากนี้คือการปฏิบัติตามแผน ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
คนที่ควบคุมอาหารก็ต้องกินอาหารให้ครบ3มื้อ โดยหลีกเลี่ยงหวาน มัน เค็ม และนับแคลอรี่จากเว็บไซต์ iandmybody.com
อย่าลืมดื่มน้ำกันด้วยนะคะ
คนที่ออกกำลังกายเพียงอย่างเดียวนะครับ เราต้องออกกำลังกายตามตารางสำหรับท่าแรกเลยคือท่าเดินสลับวิ่งนะครับ โดยเริ่มจากการเดินนะครับ แล้วก็สลับมาวิ่งนะครับ ทำอย่างนี้ไปตามตารางกำหนดในแต่ละวันนะครับ
Forward lunge และ Squat
ต่อไป Crunches และ Knee Push Up ไม่ไหวแล้วโว้ย
กลุ่มของพวกผมก็ต้องทำทั้งหมด ทั้งควบคุมอาหารและออกกำลังกายตามตาราง
ไม่ยอมแพ้หรอกเว้ย
ผมจะต้องชนะ และจะต้องคว้า A มาให้ได้
ทุกคนทำได้ดีมาก ไม่น่าเชื่อว่าพวกเราจะ ลดน้ำหนักได้สำเร็จ ทุกคนเก่งมาก เย้ แต่ก็มีคนหนึ่งผลลัพธ์น่าทึ่งมาก และคนคนนั้นคือ คนนี้ค่ะ คุณอาซีด
เย้
เปรียบเทียบกันให้
โอ้โห
ค่ะดูรูปค่ะดูรูป ว้าว สุดยอดมาก ดูซิกแพคนั่นสิคะ โอ้โห ยินดีด้วยค่ะอาซิดคุณคือผู้ชนะค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมบอกแล้วนะครับถึงผมจะแบบเงียบๆเนี่ยไม่ได้แบบปากโป้งหรือว่าพูดมากเหมือนใครบางคนเนี่ยผมก็มาเหนืออยู่แล้วนะครับ โอ้โหสุดยอดเห็นไหม
ว้าเอาสุดท้ายนี้ให้อาซิดกล่าวเล็กๆน้อยๆถึงสิ่งที่ได้จากโครงการนี้หน่อยนะคะ
ครับก็ สิ่งที่ได้จากโครงการนี้นะครับแน่ๆเลยก็คือสุขภาพนะครับสุขภาพที่เกิดขึ้นกับพวกตัวพวกเราเองไม่ใช่เพราะผมนะเพราะว่าผมสังเกตว่าทุกคนเนี่ย เกิดผลหมดแต่ว่าใครที่มันจะเห็นผลชัดหรือว่าผลมากน้อยนะครับแต่สำหรับของผมเนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะฟิกในเรื่องทุกอย่างเลยนะครับทั้งการกินทั้งการออกกำลังกายนะครับแล้วก็การใส่ใจสุขภาพการเวลาพักผ่อนเวลานอนเนี่ยก็ฟิกก็เลยอาจจะเห็นผลชัดแล้วก็ปรากฏมากกว่าคนอื่นนะครับ ที่สุดก็คือต้องขอขอบคุณวิชานี้ต้องขอบคุณอาจารย์นี่ดีกว่าที่ มีวิชาดีๆแบบนี้เนาะให้เราได้เรียนกันแล้วก็มันสามารถพัฒนา เราได้จริงแม้แต่เป็น1 เดือนนะฮะแต่ว่ามันสามารถเห็นผลเหมือนที่ทุกคนเห็นได้จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยกลับมาหันมาใส่ใจเรื่องของสุขภาพมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะอยู่คู่กับตัวเราไม่ต้องเพื่อใครนะครับแต่เพื่อตัวคุณเองนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ชนะแล้วเว้ย